สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดัง พันกรถอยรถหรูป้ายแดงผู้บริหารมอบเองถึงมือเลขทะเบียนชัดมากเป็นอีกหนึ่งคนที่มีอะไรมาให้แฟนๆได้ว้าวอยู่ตลอดสำหรับนักร้องมากความสามารถดัง พันกร บุณยะจินดาซึ่งล่าสุดวันที่ 26 มกราคมดัง พันกรได้ถอยรถหรูป้ายแดงโดยมีประธานบริษัทของค่ายรถเดินทางมาส่งมอบด้วยตนเองโดยเจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมเผยว่า Many thanks to Mr. Alexander Baraska ประธานบริหาร BMW Group ประเทศไทยซึ่งได้เดินทางมาส่งมอบด้วยตนเองกับ The New BMW 5 Series บอกเลยว่าสวยงามมากครับและขอขอบคุณทีมงานจากนิตยสารเฮลโลประเทศไทยและบอกเลยว่าสายเสี่ยงทายหวานหมูเลยทีเดียวเพราะเจ้าตัวได้เผยให้เห็นเลขทะเบียนรถแบบชัดเจนมากใครที่ชอบเสี่ยงดวงต้องไม่พลาดนะคะเพราะเลขสวยมากจริงๆค่ะเลขทะเบียนรถของคุณดังก็คือหมายเลข 4045 ค่ะฟังอีกครั้งนะคะ 4045 ค่ะงวดนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ